สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็อันนี้ จะมา เล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับการใช้ Excel นะครับ เพื่อจัดการข้อมูลนะครับ เบื้องต้นนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเบื้องต้น เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ ก็แต่จะแชร์ประสบการณ์ที่เคยนะครับ ได้ข้อมูลเกี่ยวกับงานวิจัยมาแล้วเอามา วิเคราะห์ผลนะครับ โดยใช้ Excel แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งเราก็จะ ใช้ตัวพื้นฐานเลยไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ย การรวมจำนวน การหาค่า SD ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ในรายวิชาเนี่ยได้สอนไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ตรงเนี้ยที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อสำหรับนักศึกษาที่ทำวิจัยกับผมนะครับ เพื่อว่าจะได้ ใช้ เปิดดูได้บ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่สอนไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะลืมนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำคลิปไว้ให้เลยนะครับ เพื่อจะได้เอาไปใช้จนถึงการทำกราฟใส่ bar chart ต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะครับ สไลด์ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าก็จะเป็นหน้าจอเหมือน background ผมนะครับ ก็จะเป็นกราฟ Excel นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะวางข้อมูลเนาะจากตัวเลขที่เรามักจะเขียนไว้นะครับใช่ไหมเรามักจะเขียนข้อมูลไว้ว่า ตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่โดยบางคนอาจจะจดมือ บางคนอาจจะจดใน iPad ในอะไรก็ตามแล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้อง input ข้อมูลเข้ามาใน Excel ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเรามีชุดการทดลองเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะ ทำให้ดูนะครับ2ชุดการทดลองแล้วก็มีจำนวนซ้ำอย่างละ3ซ้ำนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการใช้สูตรลัดนะครับ ในการหาผลรวมค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ซึ่ง ในชุดการทดลองนี้นะครับ ก็จะมีอธิบายก่อนนะครับ จะมีการใช้2 treatment นะครับ ซึ่ง2 treatment ที่แตกต่างกันนะครับ นั่นคือเหมือนชุดการทดลองที่เรามีการเติมอะไรบางอย่างที่แตกต่างกัน ซึ่งจะมีการ vary ก็คือมีการ ใส่ความเข้มข้นที่แตกต่างกันด้วยอย่างเช่น 0% ก็คือ control นะครับ แล้วก็มี 20% 40% 60% อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกคนใช้ชุดการทดลองอะไรบ้างนะครับ ซึ่งส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นซ้ำของการทดลองที่เราเรียกว่าจำนวน n number นะครับ แล้วแต่ว่ายิ่งมีจำนวน n ที่มากเนี่ย ความ เขาเรียกอะไรความน่าเชื่อถือของข้อมูลก็จะสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยกตัวอย่างให้ดูแค่3ซ้ำนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เช่นชุดการทดลอง 0% เนี่ยหรือ control เนี่ยเราจะมีทั้งหมด3ซ้ำนะ 20% เรามี3ซ้ำมีกี่ซ้ำก็ว่ากันไป ใครจะมีซ้ำเพิ่มขึ้นก็เติมเพิ่มลงไปนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับวิธีการนะครับ เราก็เอาข้อมูลมาใส่แบบนี้แหละครับนะครับ แล้วเดี๋ยวเจ้า Excel เนี่ยมันจะคำนวณให้เราง่ายมากนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม อย่างเช่นตัวอย่างที่1นะครับ ผมจะลองคิดผลรวมนะครับ ตรงผลรวมเนี้ย นะครับ ตรงผลรวมนี้นะครับ ก็ดูนะครับ ง่ายมากครับ ไม่ต้องไปพิมพ์อะไร จริงพิมพ์ก็ได้ แต่ว่ามันมีตรงนี้ครับ มุมนี้นะครับ กดได้เลย นะครับ จริงๆมีให้เลือกเยอะนะ ตั้งแต่ average นะครับ count number นะครับ max min มีหมดเลยนะครับ ซึ่งเราก็เลือกเลย sum นะครับ นี่คือการผลรวม sum total sum นะครับ เรียบร้อย จากนั้นไม่ต้องไปกดแล้วครับ ลากครับ เสร็จเลยนะครับ นี่ก็คือเสร็จเลยนะครับเนาะทุกอย่างเราได้มาครบเลยนะครับ โดยไม่ต้องไปนั่งกดเครื่องคิดเลขนะครับ ต่อไปนะครับ ค่าเฉลี่ยนะทำยังไง จริง ๆ ถ้าสมมติค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็ลากได้เหมือนกัน แต่บังเอิญว่ามันมีไอ้ตัวนี้คั่นนะ ผมก็เลยใช้ สูตรเอาละกันนะครับนะใช้สูตรนะครับ กดเท่ากับนะครับ เราจะใช้สูตรอะไรก็ตามเรากดเท่ากับก่อน จากนั้นเราจะใช้สูตรอะไรมันจะเป็นตัวย่อนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น sum ก็กดตัว S อะไรอย่างเงี้ย average ขึ้นต้นด้วยตัว A ก็กดตัว A นะเราลองกดตัว A ดู มันก็จะมาเต็มเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้มันคืออะไรมากนะนะครับ แต่เราก็ดูอันที่เราใช้นะครับ average นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเลย ก็ดับเบิลคลิกไป สูตรมันก็จะมาขึ้นที่นี้ average อะไรวงเล็บนะครับ เราก็วิธีการก็คือลากตัวเลขที่เราต้องการ average ครับ ง่ายๆเลยครับ คลิกลากลงมานะครับ จากนั้นกด enter เลยครับ นี่คือ average นะครับ 299 307 292 เอาไป average แล้วได้ 299.3 นะครับ จากนั้นลากเลยครับ เหมือนเดิม โอเค ตอนนี้แน่นอน เวลาเราทดลองที่มี 3 ซ้ำหรือกี่ซ้ำก็ตามนะครับ การทดลองเราเนี่ยเราจะไม่เอาซ้ำไปเขียนในผลถูกไหมเราจะต้องหาค่า average ก่อน แล้วค่อยเอาไปใส่ จากนั้น ทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับว่ามันมีค่า สมมุติ 229 บวกลบ 25 อะไรเงี้ย มันคืออะไรนะครับ ไอ้ตรงบวกลบ 25 เนี่ยนะครับ มันหมายถึงส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ หรือ standard deviation นะครับ ก็ พูดง่ายๆคือมันเบี่ยงเบนจากมาตรฐานเท่าไหร่นั่นแหละ ก็คือความน่าเชื่อถือเนาะ ถ้าเบี่ยงเบนเยอะนั่นแสดงว่าการทดลองเราไม่ดีเลยนะแสดงว่าต้องไปควบคุมบางอย่างอีกเยอะเลยนะครับ แต่มันก็จะมี standard error อีก อันนั้นเกิดจากผู้การทดลองเนาะ อันนี้มันก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้ แต่ตรงนี้เราจะเลือกใช้ standard deviation หรือ SD ที่เราเรียกกันนะครับ หายังไง SD จริงๆมีสูตรนะ ใช้คำนวณมือก็ได้ แต่ว่าในเมื่อเรามี Excel เราก็ไม่ต้องคำนวณมือนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับเมื่อกี้ค่าเฉลี่ยเนี่ยเราเลือก average ใช่ไหมครับ พอเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับ เช่นเดียวกันครับ เราก็เท่ากับ เราบอกแล้วว่าถ้าเราต้องการสูตรอะไรให้กดตัวย่อนะครับ เราก็กดตัว S เลย จากนั้นมันก็จะเต็มเลย search sex อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ใช้นะ ใช้ไม่เป็นด้วยนะครับ เราก็ดูมันจะมีพวก standard นะครับ ตัว P ตัว S ตัว VA ตัว VPA ทั้งหลายมีเยอะให้เลือกเยอะมาก ซึ่งตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ มันจะมีในส่วนของพวก population ก็คือประชากรหรือจะเป็น sample นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือก basic ครับ ลงมาดูล่าสุดนะครับ นี่เลย STDEV นะครับ ไม่ต้องไปเลือกอันอื่นมากนะครับ เลือกอันพื้นฐานเลยนะครับปุ๊บ จากนั้นเหมือนเดิมเหมือน average ครับ เราก็ไปลากค่าที่เราต้องการให้เกิด SD ขึ้นมานะครับ ก็กดเลยครับ enter นะครับ พอกด enter ปุ๊บก็จะได้ตรงนี้ครับนะ7.506 นะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมครับ เราต้องการ average เราก็ลากเลยครับปั๊บนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้ SD ทุกอันเลยนะครับ เราได้ SD ทุกอันเลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นค่า SD เนี่ยมันจะต้องเป็นบวกเป็นลบเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาค่าตรงนี้ไปใส่ได้ ข้อพึงระวังอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราได้ค่า SD มาแล้วเนี่ย หรือค่า average อะไรก็ตามเนี่ย ให้เราดูจุดทศนิยมด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องขึ้นอยู่กับจำนวน data ที่เราได้ด้วยเนาะ บางทีมันอาจจะทศนิยม 1ตำแหน่งเนี่ย แต่เขาคิดออกมา 3ตำแหน่ง เวลาเราใส่จริงๆ เราก็อาจจะใส่แค่ตำแหน่งเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ จากนั้นนะวิธีต่อไปก็คืออะไร ได้ตรงนี้มาแล้วอาจารย์เอาตัวเลขนี้ถ้าไปใส่ในตารางมันไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็คือสมมติอันที่1เนี่ยเราก็มักจะใส่อย่างนี้นะครับ2สมมตินะครับ 299.3 บวกลบ 7.5 อะไรแบบนี้ก็จะเสร็จละถ้าเป็นตาราง แต่ส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะเอาไปใส่ในกราฟกันถูกต้องไหมนะครับ เรามักจะไม่ใส่ในตารางให้ดู มันแล้วแต่การใช้งานเนาะเรื่องนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกราฟ เราก็ทำกราฟครับ วิธีง่ายๆในการทำกราฟคืออะไร ก็ copy สิ่งที่เราอยากจะทำกราฟเลยครับ แล้วก็ไปเลือกตรงฟังก์ชันทั้งหลายเนี่ยนะครับ เราก็ไปเลือกกราฟในตรงนี้นะ มันจะอยู่ใน insert นะครับ ก็มีกราฟให้เลือกเต็มไปหมด กราฟจานเจริญก็เป็นเส้น เป็นแท่ง เป็นอะไรก็แล้วแต่คุณอยากเลือกอะไรก็ตามใจนะครับ แต่ว่าเราจะให้ดูแบบเป็นแท่งแล้วกันเพื่อความง่าย จะได้เห็นภาพเนาะนะครับ นี่นะครับนะครับเอาผิดนะฮะเลือกผิดนะ ถ้าเราเลือกหมดนี่นะ มันก็จะมา นี่ถือว่าเป็น1ชุดการทดลองเลยนะครับ ไม่เอานะ เราจะเอา average เนาะลืมไปนะครับ นี่นะครับ เราเลือกตรงนี้ แล้วก็มาทำกราฟครับ สุดท้ายเราได้ เราเอาค่าเฉลี่ยมาทำกราฟนะครับ นี่นะครับทำให้ดูใหญ่ๆหน่อยนะ จะได้เห็นภาพนะครับนี่คือกราฟนะครับของค่าเฉลี่ย มันไม่สวยเลยกราฟใช่ไหมดูแล้วออกมาอาจารย์มันดูแปลกๆมากนะ คุณอยากใส่อะไรคุณมาใส่ตรงนี้ นะอยากใส่ฟังก์ชันอะไรคุณมาใส่ได้เลยนะครับนี่เลือกก่อนอยากจะใส่ title นะได้ใส่ไป อยากใส่ error bar เดี๋ยว error bar เราจะค่อยมาคุยกันเนี่ยนะครับ SD แต่ว่า SD ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะกดแล้วไม่ได้นะครับถือว่าผิดนะนักศึกษาส่วนใหญ่มักจะกดตรงนี้แล้วจบเลยไม่ทำอะไรต่อนะครับซึ่งผิดแน่นอนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้เรามาตกแต่งให้สวยงามก่อนนะครับเนื่องจากว่ากราฟเราเนี่ยมันยังเป็น1 2 3อะไรเนี่ยตรง ทั้งค่าแกน x แกน y เนี่ยมันยังแปลกๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเปลี่ยนดูตรงนี้แกน y นี่โอเคละนะครับก็น่าจะดีนะครับมี maximum มี minimum เรียบร้อยนะครับแต่ว่าแกน x เนี่ยมันยังเป็น1 2 3 4ซึ่งจริงๆของเรามันเป็น0 20 40 60เราก็มากดครับ อยากทำอะไรเราก็ไปกดตรงนั้นแหละนะครับไม่ยากเลย ดับเบิลคลิกให้มันเกิดช่องขึ้นมาคลิกขวา select data ครับไม่รู้อะไรอยากเปลี่ยนอะไรเราก็ select ไว้ก่อนเราจะเห็นนะครับมันจะขึ้นมา2ด้านนี้เห็นไหมนะครับ ด้านนี้1 2 3 4อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะเราต้องการเปลี่ยนเราก็ต้องกดตรงนี้แหละกด edit เลยครับเพราะเราไม่ต้องการ1 2 3 4แล้วก็กดสิ่งที่เราต้องการใส่เข้าไปครับ นี่นะครับ นี่ละผมลากเลยนะ ปั๊บเดี๋ยวเอาใหม่นะครับขอเลื่อนอันนี้ลงมาเพื่อเราจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เอาใหม่นะครับ edit select data นะครับ edit นะครับใส่ได้เลยครับ1 2 3 4โอเคนะครับ ปั๊บเรียบร้อยนะครับลากให้ถูกนะมันก็จะมาเข้าที่นี้เรียบร้อยนะครับถ้าใครอยากใส่ title อะไรก็ใส่ไปอย่างเช่นกราฟการเจริญตรงนี้ก็ใส่หน่วยเนี่ยเราก็พิมพ์ไปได้เลยเนาะถ้าอยากใส่ก็ใส่ไปอย่างเช่นเซลล์ครับ เซลล์ต่อ มิลลิลิตรอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่ได้ใส่ได้หมดเลยนะครับก็ใส่ทุกอย่างใส่ได้ถ้าไม่เอาก็ลบครับง่ายๆลบทิ้ง นะครับเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนเฟิอนต์ได้หมดนะครับต่อไปอันสุดท้ายที่อาจารย์จะสอนก็คือในเรื่องของการ ใส่ค่า SD เนาะนะครับตรงนี้คือค่าเฉลี่ยอย่างที่บอกเห็นไหมครับค่าเฉลี่ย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 นะครับซึ่งตรงนี้เราจะใส่ค่า SD นะครับทำยังไงคลิกครับเมื่อกี้เราเห็นแล้วฟังก์ชันมันอยู่ด้านข้างนี้เราใส่ไปก่อนเลย error bar เนี่ยแหละกดไป กดไป จากนั้น กดไปนี่มันขึ้นมาแล้วนะครับอะไรก็ไม่รู้เห็นไหมครับมันขึ้น SD มันไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไงเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมมันถ้ากด standard deviation มันจะไปนู่นเลยนะ เห็นไหมครับ กดมีลูกศรจริงกดตรงนี้จริงไปเลยไปไกลเลยหรือเราจะใส่ more option ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่วิธีการของอาจารย์จะสอนง่ายๆเลย หลังจากที่เราได้บาร์นี้มาซึ่งมันผิดนะครับ พวกเราก็ทราบดีเนาะว่ามันดู SD มาอยู่ล่างมั่งบนมั่งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ยผิดอยู่แล้วนะครับ อันนี้อยู่บนเกินสิ่งที่เราทดลองด้วยซ้ำพังมากนะครับ ก็มีหลายๆคนที่ไม่ทราบเนาะจริงๆไม่ใช่ไม่รู้นะแต่ไม่ทราบว่าแก้ไขยังไงนะครับ เราก็มาทำตรงนี้ครับ คลิกขวาเหมือนเดิมครับ เข้ามา format error bar ครับกดเลย จากนั้นพอมี format error bar เนี่ยนะครับทุกคนจะเห็นเลยว่ามันก็จะมีให้เลือกฟังก์ชันของมันอย่างเช่น both ก็คือทั้งบนทั้งล่างนะ ถ้าสมมุติเราไปกด min ก็คือมันจะโผล่แค่ข้างล่างเห็นไหม plus บนก็คือบวกลบไอ้ minus นะครับ ก็คือบวกกับลบนะครับ ตรงนี้เราเอา both ก็คือทั้งคู่ทั้งบวกทั้งลบ ตอนนี้เราจะเห็นคำว่าบวกลบละนี่คือบวกลบนะครับ จะมี cap หรือไม่มี cap อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ มีหัวพูดง่ายๆคือขีดนะครับ จากนั้นสิ่งที่ต้องสำคัญที่สุดของเราก็คือตรงนี้ครับนะ ตรงนี้เห็นไหมมันกำหนดของมันเอง อย่าไปกำหนดครับ ไม่ต้องเอาตัวเลขไปใส่ ชอบมีเด็กชอบเอาตัวเลขตรงนี้ไปวางเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ผิดนะครับ มันก็จะขึ้นทุกอันเท่ากันหมดถูกไหม ดังนั้นเราเลือก custom ครับ แล้วก็กด specify value ครับ คลิก จากนั้นตรงนี้จะมี 2 ช่อง นั่นคือช่อง positive กับ negative เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลากทั้งคู่นะครับ จากนั้นเนี่ยมันขึ้น ถ้ามันขึ้นสีเทาๆอยู่แล้วเนี่ย ให้เราลากเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วกด มันจะเข้าไปละ ต่อไปอันที่ 2 คืออันนี้ครับ เราต้องกดครับ แล้วก็ลากใหม่ครับ แล้วก็กดอย่างนี้ครับ จากนั้นตอนนี้ Data ทั้ง positive และ negative เนี่ย มันจะเข้าไปคือตัวข้อมูลชุดข้อมูลนี้ แล้วก็กดโอเคนะครับ ดูนะครับ
Wow!
จุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมครับ 7.5 มันน้อย ก็บาร์จะแคบ 22 อันนี้แทบจะเท่ากันเลยนะครับ ส่วน 18 ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆที่เราจะใส่ค่า SD นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ให้ถูกนะครับคำนวณให้ถูกจะได้ไม่ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขนะ บางคนยังเห็นมานั่งกดเครื่องคิดเลขอยู่เลยนะครับ ไม่ต้องเลยนะครับ ใครที่ดูอันนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเอาไปเป็นข้อมูลเนาะต้องบอกก่อนออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทั้ง Excel และสถิตินะครับ ตรงนี้คือการแชร์ข้อมูลประสบการณ์ส่วนตัวในการใช้เท่านั้นนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาทุกคนครับ ขอบคุณครับ